สวัสดีค่ะ พบกับหลักสูตรดีๆจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมานำเสนอหลักสูตรที่แปลกและเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ที่ว่าแปลกนั่นก็คือการนำเอาของคาวมาทำเป็นของหวานได้นะคะ แถมยังอร่อยติดใจและเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะคะ นั่นก็คือการทำตุปะซูตงหรือหมึกต้มหวานค่ะ แต่กรรมวิธีนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาข้าวเหนียวมายัดไส้ปลาหมึกค่ะ สำหรับตูปะซูตงนะคะ เป็นภาษามาลายูถิ่นมาจากคำว่าตูปะนะคะ หมายถึงข้าวต้มใบกระเพาะค่ะ ที่มีลักษณะเป็นข้าวเหนียวมาห่อด้วยใบกระเพาะนะคะ แล้วก็นำเอาไปต้มค่ะสำหรับซูตงนะคะ ก็คือปลาหมึกนั่นเองค่ะ เมื่อเอาสองอย่างมารวมกันแล้วนะคะ ก็กลายเป็นปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวต้มหวานนั่นเองค่ะ ตูปะซูตง เมนูเด็ดของ 3 จังหวัดชายแดนใต้ โดยการนำปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวนำไปต้มใส่น้ำตาลมะพร้าวและกะทิ ซึ่งตูปะซูตงนะคะ ก็จะกินเป็นของหวานหลังมื้อหลักหรือกินเป็นของว่างก็ได้นะคะ จะว่าเป็นอาหารคาวก็ไม่ใช่อาหารหวานก็ไม่เชิง รสชาติจะเป็นยังไงนั้น วันนี้วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสภูมิใจนำเสนอค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ อุปกรณ์และวัตถุดิบในการทำตูปะซูตงนะคะ ปลาหมึกค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ หัวกะทิและหางกะทิค่ะ น้ำตาลแว่นค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เกลือค่ะ ใบเตยนะคะ ไม้กลัดค่ะ ขั้นตอนการทำตุปะซูตงนะคะ ขั้นแรกค่ะ ซาวข้าวเหนียวให้สะอาดนะคะ และแช่น้ำทิ้งไว้ 3-5 ชั่วโมงค่ะ โดยข้าวเหนียวนะคะ เราจะใช้ปริมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ หลังจากแช่ข้าวเหนียวได้ที่แล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทหัวกะทิลงในข้าวเหนียวปริมาณ1ถ้วยนะคะ และนำมาอัดใส่ตัวปลาหมึกให้แน่นค่ะ แต่อย่าให้แน่นมากนะคะ เวลาต้มตัวปลาหมึกจะแตกค่ะ ต่อไปนะคะนำหนวดปลาหมึกมายัดปิดค่ะ โดยจะใช้ไม้กลัดโดยเสียบจากด้านข้างนะคะ ให้ทะลุไปถึงอีกด้านค่ะ เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวล้นออกมาเวลาต้มค่ะ เสร็จแล้วนำใบเตยใส่ไว้ที่ก้นกระทะนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ต่อไปปลาหมึกที่ยัดไส้ข้าวเหนียวแล้วนะคะ ตามด้วยหางกะทิครึ่งกิโลค่ะ จากนั้นตั้งไฟครึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อครบครึ่งชั่วโมงแล้วใส่น้ำตาลแว่น1กิโลกรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลกรัมนะคะ เกลืออีก1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยหัวกะทิ1กิโลกรัมค่ะ ต้มเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำงวดและข้าวสุกค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำตูปะซูตงหรือหมึกต้มหวานทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถนำไปทำตามได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสต้องการพัฒนาขึ้นมาเพื่อสร้างโอกาสสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจค่ะสำหรับหลักสูตรต่อไปทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจะพัฒนาอะไรขึ้นมานั้น ก็สามารถติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ